กลับบ้านกัน สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Driving Home นะครับ เจ้าของเดียวกับ Missing Hiker นะครับผม ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ งานภาพของเขานี่ช่างเป็นเอกลักษณ์เหลือเกิน ถ้าพร้อมแล้ว เราขับรถกลับบ้านดีกว่า อ่าทำงานเลทนะครับ แล้วก็ได้ขับรถกลับบ้าน โอเคครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับถนน คุ้นเคยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ภาษาอังกฤษแปลแบบนี้นะครับผม ไปไวมาก แปลผิดแปลถูกขออภัยอีกเช่นเคยครับ <laughs> กระจกนี่ไม่หล่อนนะ เราทำอะไรได้บ้าง ขับไปเรื่อยๆใช่ปะ จังหวะนี้มันต้อง เอ่อ ทำเพลงปะ ปุบปะดุบปะปะดีดีดาปะดุบปะดุบปะปะดีดีดาปะดุบปะดุบปะ ลาลาอูวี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 อู ว้าไปนะไปไป <laughs> แล้วมองข้างทางอะไรได้ปะ มีโขดมีหินนะครับ กระจกหลังไม่มีใครนะ ไม่มีรถเลยหรอ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง นอกจากขับรถธรรมดา ขนาดอยู่ในรถยังขนลุกเลย ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคล่อมเลนไปนิดนึง มือใหม่หัดขับครับ ไป เมื่อไหร่จะถึงอะ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เราขี่ด้วยความเร็ว อะไรอะสามสิบเฮ้ย น้ำมันหมดอีกแล้ว ทำไมคุ้น ไม่คุ้น <laughs> เราขี่ด้วยความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า ก็เลยแบบเซฟน้ำมันนะครับ โอเค หา เอ้ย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  มืดนี่คือไม่เห็นเลยนะ หาปั๊มครับ หาปั๊ม ทำไมเพลงดับอ่ะ เอ้ย เอ้ย <laughs> รถดับ <laughs> พีซ กดตัวอีเพื่อออกจากรถ อยู่ในนี้ไม่ได้เหรอ รอรถมา <laughs> แต่ดูท่าแล้วจะไม่มา ออกแล้วกัน <laughs> ใช้ F เพื่อ กด flashlight นะครับ อ่าฉันลองใช้โทรศัพท์แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณเอาละครับ ฉันตัดสินใจ เดินไปตามถนนเพื่อหา gas station อะไรนะ ปั๊มน้ำมันนะครับ เผื่อจะเจอ ไม่น่าเจอนะ ไม่มีแสงสว่างอะไรเลย ที่ต้องเดินจริงๆเหรอเนี่ย อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์อันเฉิดฉาย อ่านป้ายก่อนแล้วกัน วังเวงมากแค่ลงมาได้ยังไงอ่ะ อ่าใช้อะไรอ่ะทางลูกระนาดนะครับระวังตกหลุมตกบ่อ ไปครับ เราเดินเลาะในป่าไม่เดินดีกว่าเดินตามถนนเผื่อจะมีรถมาบ้าง ไม่นะ ไม่มีผมไม่รู้ว่านี่มันมีจบกี่แบบนะ <laughs> เฮ้ย แอะแอะ เฮ้ย มีบ้านคน เราควรเข้าไปหรือเปล่า โอ้โหบล็อกทางซะแบบ ไปหาแก๊สไม่ใช่เหรอพ่อหนุ่ม มีบ้านใครมาตั้งอยู่แบบนี้ฉันเห็นบ้านนะครับตัดสินใจเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือ เออจะขอความช่วยเหลือหรือจะเป็นความช่วยเหลืออะไรอ่ะ <laughs> พร้อมนะ ขอสำรวจบ้านก่อนได้ปะ ไม่มีคนอยู่หรือเปล่าไฟไม่เปิดแบบนี้ แอะแอะ เดี๋ยวนะทำไมประตูตรงข้างหลังมันเปิด ข้างหน้าเปิดไม่ได้หรอ โอ้ยเสียงดังมาก เออฉันเคาะประตูแล้วแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับ อุ้ยแต่เราเข้าข้างหลังบ้านเขาก็ เป็นผู้บุกรุกปะอย่างเงี้ย โอ้โหไม่กล้าเลย ไฟก็สว่างมากทุกคน ทุกคน จริงหรือเปล่าเนี่ย ฉันเห็นประตูหลังเปิดนะครับผม ต้องเข้าไปจริงเหรอ เอ่อ ฉันคิดว่าบางทีฉันต้องหาโทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ <laughs> ก็ได้อะ ปิดประตูให้ได้ปะ <laughs> ประตูเปิดอัดหน้า อันนี้ห้องน้ำ หาโทรศัพท์หรอ เหมือนจะไม่มีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียง หลบได้ไหม กลายเป็นโจรเฉยอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอยู่ทางซ้าย ทางซ้าย ในห้องนี้ โทรศัพท์ วิทยุ เปิดประตูได้ปะ เปิดไม่ได้ ทุกคนตอนนี้มีห้องอยู่หนึ่งสองแล้วก็ห้องตรงนี้ เปิดห้องตรงนี้แล้วกันนะพร้อมนะ ไอ้ เฮ้ย ปิดก่อน อ่ามี เสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร มีอยู่สองเตียง เหมือนจะเป็นครอบครัวมีเด็กด้วยปะเฮ้ยแต่มันเขามีรถจอดอยู่หน้าบ้านด้วยนะ อย่าบอกนะ แอบมุมแล้วกัน <laughs> ปิดประตูให้ครับ ห้องซ้ายกับห้องขวา ขวาลายซ้ายดีว่ะ เอาขวาก่อนแล้วกัน ประตูล็อกนะครับต้องการคีย์ โอ้โหเปิดไฟก็ไม่ได้อย่าบอกนะ อุ้ย ห้องนี้เหมือนไฟเปิด อยู่เลย โอเคแล้วหาจากไหนอะ ปิดก่อนครับปิดก่อน ห้องนี้คือห้องเก็บของ หรอ หากุญแจจากตรงนี้หรอ หรือว่าห้องเมื่อกี้ นี่ไง ไปครับฉันเจอกุญแจแล้ว เจอแล้วนะ จะเข้าแล้วนะ สามสองหนึ่ง เรียบร้อยอันล็อกแล้ว อะไรอ่ะ ฮะขนลุก มัน โอ้ my god มันเป็นพิธี อะไรสักอย่างเนี่ยเลย แล้ว เวรกรรมแล้วแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่า ช่วยด้วย ต้องเข้าไปหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวเราต้องหยิบขึ้นมาเหรอ อ้า อ้าช่วยด้วย หยิบ โอเคอ๋อเราได้น้ำมันแล้ว เราจะออกไปจากที่นี่ มันจะง่ายอย่างนั้นเหรอพ่อหนุ่มเอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งก็ไม่ได้ ไปไป ใช่ฉันไปวิ่งไปที่รถเหมือนอย่างกับคนบ้า ฮะอะไรอะไรตามฉันมาไม่ ไม่ฉันจะไม่หันหลังกลับไป ใช่เราจะปลอดภัยเมื่ออยู่ในรถแต่รถเราปลอดภัยจริงเหรอวะตอนเนี้ย เออ เออ ไม่นะ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธออะไรอ่ะ ช่วยด้วย รถฉัน อ้าวขึ้นรถเลยเลยปะ ขึ้นรถก่อนได้ปะ เดี๋ยวตรวจสอบในรถก่อน ไม่มีอะไรนะ อ่า refill ครับ เติมน้ำมันก่อน ไหนวะ เติมน้ำมันยังไง เอ้า งงอีก นี่ไง ไปครับขึ้นรถ ปลอดภัยนะ ไม่มีไม่มีอะไรอยู่ข้างในไม่นะ ไป กลับบ้าน ต้องผ่านทางนี้อีกเหรอ ไม่มีอะไรใช่ป่ะ แก เราผ่านบ้านมาแล้วโอ้ แก จบจบจบยังจบจบเถอะ จบจบไหม กับกับ ด้วยความเงียบเหงา เสียง ไม่ อะไร ขึ้นมาตอนไหนเนี่ยไม่เป็นเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Driving Home นะครับ เกมสั้นๆ ง่ายๆ แสนเร้าใจ <laughs> หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็แชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ